เราได้ไง ไปถึงบ้านท่านขึ้นโดดปึ้งขึ้นชั้นแล้วก็โดดโดดเป็นโดดกัน พอถึงประตูถีบคือปานถีบปั้ง ไอ้กลอนเขาไม่ใหญ่ ไม่พังเราไม่ถีบโดดกระแทกทั้งตัวเลยกลอนหัก แทกปั้งทั้งตัวกลอนหักตัวถลาไว้น่นเขาตีตายห่าเลยวันนั้น แต่ว่าก่อนไปเขาสืบก่อนนะ สืบว่าเขาจะใช้กำลังเท่าไหร่จะซุ่มอยู่ที่ไหนบ้างจะทำมีข้างบ้างเลยเขาสืบหมดที่ผมพูดเนี่ย สืบหมดจนกระทั่งไอ้ข้าศึกไอ้หัวหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ไหน เรารู้ขนาดนั้นเลย ก็กำหนดไปหลายวัน15 วันว่าจะไปตีเขาจะไปจับให้ได้ แม้ก็นักสืบเขาเก่งจริงๆสืบรู้จุด ไอ้คนที่อยู่ที่นั่นมันน่าจะเปลี่ยนที่ได้ใช่ไหม แต่ว่านักสืบเขาคอยส่งข่าวตลอดเวลาเขาตกลงไอ้แนวที่5เนี่ยอยู่ในนั้น คือลูกน้องทางโน้นมันก็เป็นลูกน้องทางนี้มันสวมรอยแบบไอ้แบบซ้ายเป็นในขวาขวาในซ้ายเนี่ย นั่นบอกกันบอกละเอียดจริงๆแล้วก็แทกปังกลอนพาหลุดตัวถลาจะไปออกต่างๆนั่น ที่ปานแกกระโดดเข้าไปแกกลัวเขาจะตีเราไอ้สองคนกระโดดเข้าไป นั่นนั่งจ้องถือปืนเฉย ถือปืนเฉยไอ้บงสงนี่เขาแน่ ตอนที่สุดก็ยอมจำนน คนไอ้สองข้างทางนี้ไม่มีใครยิงเลย แล้วเราเองเราก็ไม่รู้ว่าสองข้างทางมีนะ แล้วเตรียมปืนไป100 กระบอกกว่าไม่กว่า พอไปถึงปั๊บหัวหน้าก็ขึ้นไป ท่านั้นก็ยอมจำนน อันนี้ไอ้เหล้าเขาใส่หายว่าพี่ปานแกชอบเหล้า โดยคว้าหายเหล้าริน กินหัวหน้าตบปังหายเหล้าลง ไอ้ฮะไฟยาพิษไปทำไงล่ะ นี่เขาละเอียดไอ้คนไอ้นั่นตะกละอย่างเดียว เหล้าเลยเห็นไม่ได้เลย เลยจะก็เอามาพอเอาหัวหน้าออกมาแล้ว หัวหน้าบอกเอาพวกเรา อย่าสู้เขานะเราไม่มีทางสู้ ทุกคนลุกขึ้นโอ้ลุกขึ้นปึ๊บสองข้างเอามารวมเขา100 กว่า ถ้าแกยิงมาคนละนัดก็เสร็จ คนนัดก็100 กว่านัดใช่ไหม พวกเรา50 กว่าไม่พอลงสุน พอที่สุดก็จับออกมา ก็เอามาหมดถ้ารุ่นน้องๆยึดอาวุธหมด เอามาถึงตลิ่งชันทางมันก็เช้า เลี้ยงเหล้ากัน เลี้ยงเหล้าแล้วสั่งสอนเราแล้วก็โธ่เอ้ยหาอดหลับอดนอน ฉันดันเสียเหล้าเสียกลับ เท่านั้นนะก็ทำแค่นั้นนะโยม ก็ไม่ทำอะไรมากเลยไม่โทษ
เขาเปรียบกันเท่านั้นเอง
หาเท่านี้
ไม่เหลี่ยม
เอาที่อะไรหักเหลี่ยมกันให้ได้ความจริงเพื่อนกันนั่นแหละ เขาเพื่อนกันนะหน้าพระปราบโจรลานเนี่ยเป็นน้าชายกัน แล้วเพื่อนกันนักเลงนี่ ในคนบ้านเราเนี่ยไปเที่ยวไปติดพันผู้หญิงที่นั่นก็ไปมีเรื่องกับลูกน้องเขา ไอ้ลูกน้องเขานะ5 คนตีกันสู้นี่ไม่ได้นี่ตีหัวแตกไปหมดไอ้นี่หนังเหนียวกว่า นี่เขาก็เจ็บใจนี่หาลูกรานเขา ให้เขียนสือมาว่าถ้าคนบารมาตลิ่งชันบางพรมสามตำบลเนี่ย ถ้านักเลงกลุ่มนี้มันสามตำบลใช่ไหม ถ้าจะไปนครปฐมให้หม้อใหม่ผูกคอเพื่อใส่เลือด เจ็บใจ แล้วนี้ก็ยกทัพใหญ่จาตุรงคเสนาดิ แต่ก็ยังทัพแต่มันใหญ่กว่านั้นนะแต่คัดตัวไปเลย ก่อนจะไปเนี่ยมายิงกันเสด็จไอ้พวกจะไปนะ กินเหล้าแล้วมึงยิงกูกูยิงมึงมึงฟันกูกูฟันมึงล่อกันหน่อยเนี้ย แต่ว่าคนที่แปลกที่สุดก็คือหลวงฤทธิเกรียงไกร เวลานั้นเป็นสารวัตรใหญ่ สถานีตลิ่งชัน ไอ้หัวหน้าใหญ่คือผู้บังคับการ หลวงฤทธิ์ก็ปืนใส่ปากยิงเพี้ยเพี้ยเพี้ยไม่ติด มันก็ต้องอย่างนี้ทุกวันไอ้ห่า คนอื่นบอกเอาแกคนเดียวแกเก่งคนเดียวไอ้ห่าแกเก่งแบบนี้ นอกนั้นเขาก็ยิงกันขายิงแขนกันต่างคนยิงต่าง ยิงตัวเองไม่ติดก็ต่างคนต่างยิงกันแต่ว่ายิงส่วนนี้ไม่สำคัญใช่ไหม ก็ไม่มีผลใช้ได้ ไอ้เราไม่ต้องยิง ถามลองไหมบอกถ้าผมลองพี่ได้แต่พี่ลองผมไม่ได้ เราคนเก่งนี่ ไม่แน่ใจมันล่อมาปุ้งกี่รูก็ไม่รู้ ลองไอ้พวกคุณถ้าไม่ลองพอ นะบอกไอ้สามตัวนั้นไม่ต้องลองมันพอแล้ว นะคัดตัวไปเลยเรานั้นไม่อยู่ในบัญชีนะ บังเอิญพอเขาจะเคลื่อนนั้นเราเดินไปพอดี เราดูไหมคนมุดเต๊แต่ทำไมเคลื่อนน้อยบอกเอาเฉพาะหัวกระเด็นไปเลย วันนี้ถ้าว่าดีไม่ดีพลาดท่าเขาก็แน่ทั้งนั้นเขาแน่เหมือนกัน เขาชั้นหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่านักเลงพวกนี้มันเป็นนักเลงดีที่ไม่ปล้นใครหรอกเป็นเพียงรักษาถิ่น ถ้าพวกปล้นเขาปล้นก็มีหวังเสร็จ ถ้าไม่ตายวันนั้นวันอื่นก็ตาย ถ้าตามเจออะไรตายหมดไม่มีเหลือ เขตเขาไม่มีใครเข้ามายุ่งนอกจากไอ้นักเลงปล้นที่ไม่รู้ภาษาอะไรที่เขาปล้นเขต แล้วยิงตายทำไงตำรวจได้บ้าง ยิงตายตุ่มก็เป็นเรื่องตำรวจ ใช่ไหม ไอ้ตำรวจไปก็ยิงหมูยิงหมายิงลมเสียกระสุนไม่กี่นัดก็ไม่รู้ ค่ายการวิสามัญ ตอนนี้ มันถึงได้ไม่มีเรื่องกันแต่ว่าเขาเป็นนักเลงดีคำว่านักเลงนี่ไม่ใช่คนเลว นักเลงนี่หมายถึงคนใจคอกว้างขวางรักษาถิ่น ถ้าอันธพาลในอีพวกนั้นนะอย่างนักเลงไว้ครุฑเนี่ยแน่ นี่นักเลงไว้ครุฑ ความจริงมันสนุกดีเหมือนกัน เราคุยกันตามเรื่องมันสมัยก่อนๆมันก็ไม่น่าจะมาเป็นพระเขาได้เห็นพระนี่มันไม่นึกว่าจะเป็นพระ แต่ว่า ถึงเวลามันก็จำเป็นนะไอ้การเวลา องค์ที่มารใครคิดว่าจะเป็นอรหันต์ ใช่ไหม แต่ว่าท่านองค์ที่มารนี่เป็นคนดีเสียเพราะอาจารย์ลูกศิษย์ร่วมกัน แต่ก็ไปโทษคนนั้นไม่ได้เพราะอาศัยกฎของกรรมเดิมตามมา จึงเป็นเหตุให้คนทั้งหลายเหล่านั้นคิดอย่างนั้นและท่านก็ต้องมาฆ่าคนคนอีกหนึ่งจะไม่ฆ่าก็คือแม่ แม่นี่เป็นศัตรูร่วมด้วยนะ พระพุทธเจ้าเห็นว่าเอ๊ะวันนี้องค์ที่มารเอาแน่ฉาแม่แน่เลยวันนี้บอกวันนี้ไม่ว่าใครครบ 1,000 นี่วันนี้ ไม่ว่าใครเราต้องฆ่าพระเจ้าเห็นท่าไม่ได้การถ้าองค์ที่มารฆ่าแม่ก็เป็นอนันตริยกรรม ผลจะไม่ได้เลยตัดหน้าซะก่อน แต่ว่าผมไม่ชอบใจ ตอนที่ท่านบอกว่าที่พระเจ้าปเสนทิโกศลจะไปปราบ ใครเข้ามาไอ้วันนั้นก็เป็นวันพอดีครับว่าไอ้ชาวบ้านเขาก็มาร้อง ว่าถ้าหากว่าปราบองคุลิมานโจรแต่ผู้เดียวไม่ได้ท่านจงออกจากความเป็นพระราชาเสียสละราชสมบัติ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยพระราชาไม่มีอำนาจไม่ไหวต้องปราบให้สำเร็จ ยกจาตุรงคเสนาโจรคนเดียว จาตุรงคเสนาเนี่ยมันทัพใหญ่ที่สุดมันทัพช้างทัพม้าทัพรถทัพคนเดินเท้า สี่เหล่าทัพใช่ไหม หมดกระดมพลเรียบ ไม่เหลือเลย เอ๊ะถึงทางสามแพร่งไอ้ทางนี้ขวานี่ทางองคุลิมานอยู่ ตอนนี้พระพุทธเจ้าประทับ ถามลูกน้องไปทางไหนดีก่อนเว้ย ไอ้คนนั้นบอกถ้าไม่ได้การเดี๋ยวไม่ให้พระพุทธเจ้าเป่าหัวก็ดีกว่า เนี่ยผมว่าถ้ายกไปตีกันเองตายหมดเนี่ย องคุลิมานนี่เก่งบอกไม่ถูกคล่องตัวมาก ไปหาพระเจ้าเป่าขมอม ไปถึงพระพุทธเจ้าถามพระองค์จะเสด็จไปไหนบอกยกทัพไปปราบองคุลิมานโจร พระพุทธเจ้าท่านคงจะนึกนะแหมพระราชานี่เก่งมากเลย โจรคนเดียวไปถ้าเป็นแสนเลย เพราะส่วนถ้าตีกันเนี่ยไอ้โจรไม่ตายคนนี้ตายหมดต่างคนต่างตี พอไปถึงท่านบอกพระมหาบพิตรไม่ต้องไปจับตถาคตจับมาแล้ว ถามจับมายังไงท่านก็บอกให้ฟังเสร็จโอ้สบายใจโล่งเฮือก เป็นพระราชาต่อไปได้เลย เก่งแล้วไหม ก็แสดงว่าพระเจ้าประเสริฐที่โกศลนั้นมีบุญบารมีมาก เคลื่อนทัพไปไม่ต้องจับนะองค์พิมานอยู่ ใช่ไหม อีตอนนี้ที่ตอน ถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าว่าตถาคตจับไปแล้วบวชเสร็จโน่นอยู่กระท่อมโน่นบอกทางนั้นไปเยี่ยมหน่อยเพราะว่า ตามปกติเมื่อแกเป็นลูกปุโรหิตเนี่ย ไปตอนโตขึ้นก็พาเขาเฝ้าพระราชาเป็นปกติ แล้วตอนวันเกิดที่ไฟลุก ที่พระแสงพระเจ้าประเสนิที่โกศล เมื่อพ่อเขามาเฝ้าตอนเช้าท่านก็ถามว่าปุโรหิตว่า เมื่อคืนนี้ตอนนี้จะมีเรื่องอะไรเมื่อคืนนี้ที่พระแสงคืนเป็นไฟลุกขึ้นมา ท่านพ่อบอก ลูกผมเองลูกข้าพเจ้าเองมันจะเป็นโจร ขอให้พระองค์สั่งประหารชีวิต ท่านเลยถามว่ามันทำผิดหรือยัง ก็ยังบอกแต่คนยังไม่ทำผิดประหารไม่ได้ยังไม่มีโทษ ต้องลอยเขาเป็นโจรจริงๆซะก่อนจะประหารได้ นี่ก็รู้จักกันดีเขาพาเขาเฝ้าอยู่เรื่อยๆแต่เป็นคนดีมาก ไม่ใช่คนเกเรนิสัยละเอียดอ่อนมันญาติดี มีอปจายนกรรมมีความเคารพผู้ใหญ่ดีแต่ว่าเสียเพราะกรรมมาบังคับใช่ไหม นี่ในเมื่อรู้จักกันมาก่อนก็ไปเยี่ยม เป็นพระแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว เข้าไปก็เอานายทหารผู้ใหญ่เข้าไปตั้งหลายคนท่านก็สั่งนายทหารไปเรียกท่าน แล้วก็เคาะประตูกกกท่านถามว่าใครเท่านั้นเอง เสร็จ โดดยงเย็นขี้แตกเรื่องแตกตามกัน มีพระราชาองค์เดียวที่ขี้ไม่แตกขี้ไม่แตกเพราะมีขัตติยมานะ พระราชาที่ต้องทรงขัตติยมานะกลัวแกล้งทำให้กลัวใช่ไหม ท่านก็เปิดประตูมาอ้าวพระมหาโอภิษเชิญเสด็จ ให้เข้าไปนะไอ้พวกนั้นคงไปล้างขี้กับแย่ คุยดีท่านก็เลยเล่าประวัติให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร ท่านก็เลยภาวนาบอกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโยมขอภาวนาตัวว่าเป็นโยม ถ้ามีอะไรขัดข้องขอให้บอกก็หมดเรื่องกันไป ที่ตอนอื่นผมไม่ชอบชอบไอ้ตอนเนี้ย ถ้าใคร หลับลอยกันเป็นแถวขี้แตกเยี่ยวแตกมันแตกจริงๆ แต่ถ้าเราพูดแบบนี้ดูมันว่าจะเป็นเรื่องโม้หรือฟุ้งนะ ถ้าเราเดินทางออกมาเยี่ยมนิดมาสมัยร.5เนี่ย มีอยู่ท่านหนึ่งคือเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ใช่ไหม จอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีคนนี้มีอำนาจมากสวยนะรูปร่างสวยนะเคยเห็นรูปไหม เป็นคนสูงค่อนข้างโปร่งแต่งตัวเครื่องแบบที่สง่ามากสวย แต่ว่าเป็นแม่ทัพที่เหี้ยมที่สุด และมีเด็ดขาดที่สุดคำว่าเด็ดขาดได้เด็ดขาดจริงๆเพราะปู่ผมเคยร่วมไปรบ ท่านเหนียวเก่ง ถ้าถึงเวลาประจันหน้าจริงๆท่านนำเลยนะ เจ้าคุณสุรศักดิ์เนี่ยนะ หรือว่าไม่ใช่ปล่อยลูกน้องบุกแต่ฝ่ายเดียวถ้าหนักนี่ออกหน้าเลย โดยตามฉันมาถ้าฉันถอยหลังก้าวเดียวฆ่าฉันเลย นี่แม่ทัพแบบเนี้ย ที่คราวไปปราบโจรข้อกันที่เหนือเชียงรายเชียงตุง ปู่ไปด้วยตอนนั้นปู่เป็นนายทหารเฒ่าฉันเป็นทหารมานาน ท่านบอกเลยบอกไอ้นี่มึงตามกูมา หอกมึงน่ะใช้ได้ดี ใช้หอกหรือปืนได้ถ้ากูถอยหลังก้าวเดียวมึงแทงกูเลย เป็นไง ลูกน้องก็ยอมตายหมดทัพอย่างนี้ไม่แตกจะไปแตกอะไรข้าศึกก็ต้องแตกใช่ไหม พอแม่ทัพเข้าไม่ทันแล้วก็แก่กว่าไม่โถ่ตอนเดินก่อนๆทำออกหน้าเขาเดินเก่งนะ แต่พอฟังบุกจริงๆวิ่งไม่ทันก็ลูกน้องไปก่อน แต่ท่านก็วิ่งเต็มที่นะ ทำไมใช่ทำวิ่งใหญ่ๆวิ่งเคียงคู่เขาไปเหมือนกัน ผลสุดจะเข้าไปใกล้ก็ถูกลูกน้องผลักนอนหงายมั่งอะไรมั่ง ไม่ไหวตอนเนี้ย บางคนมันเอากระสอบท้องมั่งนอนหงายผลึงนอนหงายก็ลุกต่อไปมือไม่ต่อไป ในฐานะแม่ทัพจริงๆแล้วก็ตัดหัวอย่าง อย่าตัดหัวไม่ยาก ถ้าผิดกฎอีกการศึกปั๊บสั่งตัดหัวทันทีเลยโอ้แน่ มีตอนหนึ่งตอนเลิกศึกมาแล้วท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ท่านอยู่ในห้อง ไอ้คนหนึ่งมันจะไปรายงานอะไรก็ไม่รู้ไปเคาะประตูปกๆมันแทนที่จะเลขาถามออกมาไง เลขาไม่อยู่ท่านใช้ไปที่อื่น ท่านอยู่แต่ใคร ก็ใครเงียบ ก็เงียบเธอแปลกจะให้ไม่เงียบมันไปไหนแล้ววะเคาะประตูมันไปไหนเปิดประตูไหนไอ้นั่นขี้ บอกไอ้น้องน้องน้องไปอาบน้ำนะเดี๋ยวบอกกันใหม่ ไปลูบหัวลูบหางไปอาบน้ำน้องไปอาบน้ำน้อง ใครเงียบ สงสัยเอ๊ะมันเคาะประตูทำไมมันทักแล้วมันก็ไม่พูด มันหายไปไหนเสียงก็ไม่ได้ยินเสียงอึกอึกก็หายไปเลย แล้วก็แปลกใจเปิดประตูไหนบานบานเลย บัวบอกไม่มีไอ้ที่พายเราลำบากด้วย ไอ้เราก็เป็นนายทหารคนสนิท หาทำไมล้างขี้มัน นุ่งผ้าม่วง หมด ไอ้บอกว่าดูหน้าท่านก็ดีบอกดีท่านใจดีไม่ใจร้าย แต่ว่าท่านเป็นคนเคร่งครัดในด้านวินัย ถ้าอำนาจมีต้องใช้อำนาจเต็ม อำนาจท่านลดไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นงานไม่มีผลเนี่ยงานที่จะมีผลก็ต้องใช้อำนาจเต็มจริงๆตามปกติไปคุยท่านไม่มีเสียงดกไม่มีท่านพูดดีมากหัวเราะก็ไม่หวัดไม่ไหว เล่าประวัติความไปมาตั้งเด็กท่านไปเกเรไหนทำอะไรท่านบอกไอ้นี่ไม่ดีนี่ไม่ดีจะทำนะฉันทำมาแล้วเนี่ย เก่งคุยเก่งมากเป็นแม่ทัพที่มีคนกลัวมากแต่ว่าทหารรักที่สุด รักเพราะความเด็ดขาด ถ้าทหารของท่านไปทำความผิดถ้ามันไม่ผิดเกินสมควรเอาท่านไม่ได้ ท่านช่วยเต็มที่ แต่ว่าถ้าผิดจริงแล้วไม่ต้องนะสอบสวนผิดจริงแล้วเข้าตารางเต็มที่เหมือนกัน วันลดไม่มี ท่านบอกแล้วท่านเป็นคนเต็มราคาหนึ่งท่านเป็นจอมพลสองท่านเป็นเจ้าพระยา ท่านบอกท่านยังขาดตำแหน่งเดียวคือสมเด็จเจ้าพระยา ตัดหัวก่อนไม่ได้ ถ้าสมเด็จเจ้าพระยานี่ตัดสั่งตัดหัวก่อนกลับทูลได้ มีอำนาจเท่ากษัตริย์ ถ้าสมัยนี้ก็มีคนเป็นสมเด็จเจ้าพระยาคนใช่ไหม สมัยประชาธิปไตยเนี่ย มีเปล่าโยม
พวกจอมพลนี่ครับ
ฮะ
พวกจอมพล
ตำแหน่งจอมพลก็จอมพลไอ้ทำเนียบเจ้าพระยาไอ้สมเด็จเจ้าพระยานี่เป็นบรรดาศักดิ์เนี่ย
ครับบรรดาศักดิ์ตอนนี้บรรดาศักดิ์ไม่ได้ใช้
มี จอมพลสฤษดิ์เนี่ยเมื่อตายเขาให้เครื่องแบบสมเด็จเจ้าพระยา
ครับ
ให้ยศตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยาไหมแต่ใช้อำนาจไม่ได้ก็ตายแล้ว
ครับ อันนี้ผมไม่ทราบ
นี่โง่เลย ไม่จำ อิทยาภรณ์จอมพลสฤษดิ์เมื่อตาย พระเจ้าดินพระราชทานอิทยาภรณ์อันนั้นนะอิทยาภรณ์ของสมเด็จเจ้าพระยา แต่ไม่ได้แต่งตั้งยศบรรดาศักดิ์ เป็นอิทยาภรณ์ที่คนที่จะเป็นสมเด็จเจ้าพระยาเขาต้องใช้อิทยาภรณ์แบบนี้พระราชทานตอนตาย ไม่ต้องจำนประวัติศาสตร์นี่เดี๋ยวเด็กมันจะหาว่าคนแก่โง่ นี่ไอเด็กนี่ก็ไม่รู้ รู้ป่ะ ใช่แกสู้ข้าไม่ได้ นักประวัติศาสตร์วันนั้นด็อกเตอร์ประวัติศาสตร์มาถามคำเดียวตอบไม่ได้เลย ถ้าพยายามถามนี่มันไม่รู้อ่ะ แม่ไปเรียนต่างประเทศไม่รู้เรื่องประเทศไทยได้ไง แต่เขารู้ต่างประเทศมันก็ว่า ถามเรื่องสุโขทัย ถามว่าปู่คุณน้าวนำถมชื่ออะไรตอบไม่ได้เลย ตอบได้ไหม อาจารย์ตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ขี่ม้า นี่สอนคนให้เป็นครูแต่ไอ้ครูเองยังไม่รู้เลย รู้ป่ะ
ไม่ทราบนะ
ท่านชื่อเพน ท่านชื่อเพน
เห็นไหม
คุณน้านำถมก็เป็นบรรดาศักดิ์ชื่อจริงๆชื่อแดง พวกเราเรียกกันว่าพี่แดงพี่แดง เป็นคนใจดีแต่ เทียมนะ ท่าทางอ่อนช้อยละมุนละไม แต่ใจเด็ด ใจนี่เด็ดจริงๆ แต่ท่ากับใจนี่ต่างกันเยอะ ท่าทางละมุนละไมอ่อนช้อยยิ้มละไมเสมอ ฉะนั้นสมัยนั้นฝ่ายท่านจึงเป็นฝ่ายละมุนละไมอ่อนน้อมฝ่ายขอมไง แต่การอ่อนน้อมนี่เขาบังไอ้จุดที่เราจะกู้ชาติน่ะ ไอ้อิสรภาพอะเขาหลอกขอม เราฝ่ายพวกขุนผาเมืองนี่เป็นฝ่ายแข็ง เขามีอยู่สองฝ่าย อ่อนทั้งอ่อนทั้งแข็งฝ่ายนี้มีความสามารถแสดงสมรรถภาพเต็มตัวทำตัวเป็นคนมีความสามารถเก่ง อีกฝ่ายหนึ่งเขาเก่งเหมือนกันแต่เขาแกล้งทำมันไม่เก่งไอ้ขอมตายใจ นี่มันก็เกรงใจขุนผาเมืองจึงให้พระขุนผาเมืองไปเป็นลูกเขยใช่ แล้วก็ขุนศรีขุนบางกลางเท่าอีกฝ่ายหนึ่งนี่ฝ่ายลูกมันเล่นกับฝ่ายลูกเลยนะ เป็นฝ่ายอ่อนน้อมมันก็มาด่า มันใช่โน่นใช่นี่ไม่ทันใจมันก็ด่ามันก็ว่ามันก็โผล่เผยมันก็ยอมโกงตลอดเวลา แต่ถึงเวลาจริงๆมาหวดอยู่เลย ไอ้นั่นนึกว่าไม่สู้คนที่ไหนได้เพราะว่าสู้มาต้านมาอยู่ เพราะมันเผลอมันคิดว่าไม่สู้จะสู้ไม่ได้ นี่เขาวางแผนกันดีแต่วางแผนมา3ระยะ ตั้งแต่พ่อคุณน้านำถมมาชั้นหนึ่งวางแผนกันมา แต่มันไม่ใช่สุดอายุคนนั่นนะเห็นไหมนะ ไอ้พ่อก็อย่าวางแผนที่ลูกมันโตแล้ว ที่หา3ชั่วอายุคนตายหาแล้วสามชั้นของคนนะ มาถึงพ่อคุณน้านำถมขุนศรีเมืองมานี่ก็วางแผนชุดนี้วางกำลังแล้วเริ่มฝึก ไอ้เริ่มใช้จริยานี่ตั้งแต่รุ่นพ่อของน้านำถม นะ เริ่มวางแผนให้รู้จักแล้วชาติจะบานยามญาติว่ามันฟังแต่ตอนนั้น พอเริ่มคนน้านำถมขุนศรีเมืองมานี่เริ่มฝึกอาวุธ เริ่มส่งคนเข้าไปผสมกับขอม คนที่มีความฉลาดมากฝีมือดีให้ไปเป็นทาสขอมหมด ไม่ตีหลัง แล้วมาพวก ขุนศรีตราทิตนี่พวกอะไร แล้วกับขุนผาเมือง นะ อันนี้เป็นตัวฝ่ายลงมือ แต่ตอนจุดลงมือนี่พ่อยังไม่ตายนะ ไม่ใช่ว่าพ่อตายแล้วนะเริ่มเป็นชุดเป็นชุดขึ้นมา นี่การตีขอมเพราะนั้นมันทำไมถึงตีง่าย ที่ว่าตีง่ายไม่ใช่ว่าตีประจันหน้าง่ายๆนะเพราะไอ้ขอมยกทัพมา มันเตรียมยกทัพพาหน้ามาเสียไปกันหมดแล้ว ไอ้พวกขี้ข้าที่อยู่นั่นแทงช้างแทงม้าถ้าเดินมาก็ได้ พอยกทัพมามันผสมเวลาตีมันตีหลังมันพวกเก่งทั้งนั้นพวกอยู่ข้างหลังพวกฝีมือดี อันนี้เขาเล่นกันแบบนี้ เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อไปถาม คุณรามคำแหงนั่งอยู่ ถ้าคุณรามคำแหงไม่ปฏิเสธแต่ฉันพูดถูก ใช่ไหม
รูปปั้นท่านปฏิเสธไม่ได้เลย
ก็ยังไม่รู้แกไปถามนะครับเขาบอกแล้วเนี่ย ถ้ารูปนั้นไม่ปฏิเสธข้าพูดถูก ใช่ไหม แต่ก็รู้ไม่พูดหรอก ความจริงเวลานั้นเราไม่น่าจะสู้เขาได้กำลังนิดเดียว กำลังคนเรามีกี่เจียวเหลียวมีคนเท่าไหร่ มันมีคนถึง500,000มันไม่ถึง300,000ก็ไม่ถึง แต่ว่าแดนที่ฝึกอาวุธกันจริงๆก็ที่บ้านนาสารน่ะ รู้จักไหม ครูถ้วยแล้ว แถมถ้วยดอกก็ด้วย โอ้ไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ไป ทีหลังต้องเรียกอาจารย์ของครูมาอบรม ไอ้ใครมันบอกหลวงพ่อเขียนประวัติศาสตร์บอกกูเขียนน้ำหอกไอ้หากูเขียนไม่เหมือนจะใบเขาหรอก แต่ว่าด่าพวกกูบ้าแต่หา พวกฝรั่งแผงทำไมตีเก่งนะลงไปทางสายใต้ ไอ้คนไทยมันมีอยู่เป็นหย่อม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 คนไทยไม่มีกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวนะ ไอ้คนไทยสายใต้มันมาก่อนสายเหนือ มันลงมาก่อนสายเหนือมันลงทางด้านเพชรบุรี ฝ่ายพวกเมืองป่า ฝ่ายพวกเมืองป่านี่ก็มาแล้วมันลงธรรมฤทธิ์มาลงทางด้านเพชรบุรีลงไปเป็นไทย ใช่ไหม เวลานั้นไทยมันอยู่เกะกะเกะกะเกะกะหมดแต่มันไม่รวมกันกลุ่มเดียวกันไอ้ฝ่ายทางนี้ก็โอ้จับกลุ่มมาก่อน พอจับกลุ่มมาก่อนพอสุโขทัยจับกลุ่มได้ก็มีทูตพ่อค้าเนี่ยเดินทางค้าขายติดต่อกัน ก็ไปพยายามไปเกลี่ยไปพวกคนไทยเข้าใจเวลานี้ไทยมีอิสรภาพ บางทีก็ไป10 คนกลับมา2 คน ไอ้ข้างบนมีกล้วยเอากล้วยไปขายข้างล่างเป็นอาวุธอะไรก็ว่าเรื่อยเฉยไป นี่พอเรียบร้อยแล้วนั่งแหงยกทัพไป แล้วก็ฆ่ากันหนักที่กระบี่ กระบี่ไม่ตายมาก เพราะไอ้ผู้ครองกระบี่ มันสู้หนัก เพราะนั้นไปที่กระบี่ไปปี18ไปที่เขาตั้งไฟฟ้าเวลาเนี่ยมันเป็นสนามรบ ถามหม่อมหลวงวรวัฒน์ไปตอนที่มาสร้างไฟฟ้าตอนนี้ขุดลงไปเจอกระดูกมากมาโอ้โหกระดูกเยอะนะครับ อาคารทุกหลังที่ขุดลงไปพบกระดูกเท่านั้นบอกใช่ตรงนี้ที่รบหลัง นี่ไหมฉันรู้ทั้งขนาดนี้ ก็ว่างมาอบรมในวัดท่าซุง รับการอบรม นาทีละ30,000 บาท จ่ายล่วงหน้านะ เฮ้ย ดีไม่ดีไม่ดีแก ฟังไปพอมาแกโกเอาตาไปแล้วไม่ให้ตังค์ ไป